งานนี้นะเป็นงานที่ผู้ชายมารวมตัวกันเยอะมากและเป็นงานที่ผู้ชายเธอหล่อมากเลยฉันขอบอกหล่อจริงๆเราต้องทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามันสมดุลและมันเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
คิ้วเป็นมงกุฎของหน้าตาเป็นมงกุฎของใจ
แต่อุ้ยลืมดูว่าหมดอายุหรือยัง
เอ้าแต่ถ้านิสัยแย่ๆก็ไม่ใช่นะอันนี้อีกเรื่องต้องแยกนิสัยกับหน้าตานะคะการแต่งหน้ากับสันดานที่คนละอย่าง
อ่า
สวัสดีทุกคนวันนี้ฉันจะไปออกงานนะออกงานวันนี้จะต้องเลิศนะแต่งยังไงก็ได้เนี่ยให้ผู้ชายเหลียวหลังมาหาฉันจะบอกให้นะช่างแต่งหน้าคนนี้นะเป็นเพื่อนฉันค่อนข้างแต่งหน้าแบบเลิศมากทีเดียวเลยเธอเดี๋ยวนี้ฉันจะแต่งหน้ายังไงให้เฮงผู้ชายเหลียวหลังมาเจอฉันเลยฮัลโหล โอ้ยตายแล้วมาแมนมาแมนเลยมาแมน
ไม่ ลืมติดไว้เลย
ฮะ เอาลืมติดไปเลย นี่เธอแต่งหน้าให้ฉันหน่อย
นิดหนึ่งได้วันนี้ไปงานอะไรครับเนี่ย
วันนี้ฉันจะไปงานที่ผู้ชายเยอะมากเลยนะแล้วงานนี้ผู้ชายหล่อๆเยอะมาก
เหรอ วันนี้ต้องปังๆนิดนึง
คือฉันจะบอกว่าแต่งยังไงก็ได้นะผู้ชายเหลียวหลังมาหาฉันได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อยากให้ผู้ชายเหลียวหลัง
เหลียวมาหาฉัน <laughs> ลองดู
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
มา ได้เลยจัดฉันให้เต็มๆเลยนะ
นิดนึงนะครับ ได้
งานนี้นะเป็นงานที่ผู้ชายมารวมตัวกันเยอะมากและเป็นงานที่ผู้ชายเธอหล่อมากเลยฉันขอบอกหล่อจริงๆฉันจะห่อยังไงล่ะคะ
พอกลับบ้านมาฝากนะเนี่ย
ขอถุงได้ไหมคะขอถุง
<laughs>
การแต่งหน้าเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยเธอรู้ป่ะแม้ว่าจะออกงานทำงานหรือทำอะไรก็ตามนะเธอรู้ป่ะหน้าเนี่ยมันคือความเฮงของล้วนเลยถ้าเราแต่งหน้าแต่งคิ้วทาแก้มดีๆนี่นะโงเฮงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะเขาบอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันต้อง
ค่ะ
balance กันนะ
ใช่
ถ้า balance แล้วมันจะเหมาะสมแล้วมันจะดูสมดุลพอมันดูสมดุลเหมาะสมและมันก็ดูแบบ น่ามองเอานะวันนี้นะเธอทำให้ฉันแบบว่าผ
ได้จ้ะ รับรองปังปัง
ู้ชายหันมามองเลยนะถ้าวันนี้ฉันได้ผู้ชาย20 คนจะได้มาขอบคุณเธอ
ถ้าได้ผู้หญิงล่ะ
ทิ้งไป แล้วหน้าเนี่ย ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกทรัพย์ได้ด้วยแหละเธอรู้หรือเปล่าโดยเฉพาะคิ้วนะคิ้วเป็นมงกุฎของหน้าตาเป็นมงกุฎของใจ
จะ จะ
เธอแต่งยังไงให้ผู้ชายรู้สึกว่ามีอารมณ์ทาง
เนาะ โมโห อ๋อ
ชาย
ผู้ชายเห็นแล้วว่าอยากกระโดดตบอะไรเงี้ย
พูดไปฉันเคยโดนมาแล้ว
อ๋อ
นี่ฉันจะเล่าให้เธอฟังมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฉันไปห้องน้ำเว้ย แล้วคราวนี้ฉันจะแต่งหน้าคือประมาณว่า feel นี้เลยเธอรู้ป่ะผู้ชายตกใจฉันก็ลืมไปว่าฉันแต่งตัวผู้หญิงอยู่ฉันก็ยืนฉี่ที่หน้าชักโครกเลยค่ะ นี่เธอเชื่อหรือเปล่าเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นโหงวเฮ้งอย่างหนึ่งที่เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คนคนนั้นเนี่ยเจรจางานสำเร็จ แล้วก็เกิดความนิยมชมชอบเกิดขึ้นด้วย
เออ จ้ะ
คิ้วตาจมูกแก้มปากเนี่ยสำคัญมากเลยนะบางคนหน้าเหลี่ยมบางคนหน้าโค้งแล้วถ้าสมมติว่าบางคนหน้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยเธอจะแต่งหน้ายังไง
ก็ ก็ต้องเฉดให้มันเข้ากับโครงหน้านิดหน่อยสมัยนี้มันมีการทำศัลยกรรมอะไรมากแล้วใช่ไหมครับช่างก็จะไม่ค่อยได้เฉดหน้าไม่ค่อยได้ลบคุณหมอก็ทำให้สวยแล้วอะไรเงี้ยื
อ ม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาโฟกัสที่เรื่องของสีตากับสีปากมากกว่าบางคนธาตุนี้โทนนี้ปลาตาก
ใช่
ปลากับตากเนี่ย
ตากับปากตายแล้วตากับปากไม่ใช่ตาฉันก็งงว่าตาปากมันคืออะไรวะ
โอเค โอเค โอเคตา
ตากับปาก
โอเคตากับปากเนี่ยควรจะสีอะไรยังไงบางทีมันไม่เข้ากับธาตุเราหรือว่าเราไม่
อ่ะ ใช่อ่ะ
ถูกโฉลกตรงนั้นด้วย
ถูกต้องคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยมันจะมีสีประจำตัว
อ่า สี ตา
ใช่ไหมแล้วมันจะมีสีที่เรียกว่าสีบริวาร
ใช่
สีแห่งความเฮงสีแห่งการเงินสีแห่งโชคชะตา
ใช่ใช่
ฉะนั้นจะได้ไปแต่งกันถูกว่าอย่างน้อยหน้าของเราเนี่ยจะต้องมีโทนสีพวกนี้มาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่เรื่องโทนสีก็สำคัญ
สำคัญโงเห้งเนี่ยเป็นต่อนะในเรื่องราวต่างๆและเป็นพลังงานที่ช่วยส่งเสริมเราในวันนั้นด้วย
ใช่ครับอุ้ยลืมดูว่าหมดอายุหรือยัง
เอ้าตายแล้วเอาของหมดอายุไหมฉันเหรอ
<laughs> ไม่แหมเราก็แกล้งเอาไปกันแหละเออ
อ๋อโอเค เมื่อคืนฉันฝันด้วยแหละ
ฝันว่า
เธออยากรู้จริงเหรอ
อ่ะพูดมาพูดมาเลยหรือพูดผู้ชมก็คงจะอยากจะรู้อยู่เหมือนกัน
เออ
เมามาเมามา
เอาดีๆนะเธอจะรับได้เหรอถ้าฉันพูดอะ
ถามทีมงานเราก่อนดีกว่าว่ารับได้ไหมอ่ะทุกคนรับได้ไหม
รับได้ไหมคะ
อ่ะรับได้รับได้เออรับได้เห็นไหมเขาบอกอ่ะรับได้เมาส์ไปเลยเมาส์ไปเลย
รับได้ไหม รับได้ เธอถ้าฉันฝันว่าฉันเป็นแฟนกับนาง
เออ
ปัจจี้ปั๊มกัน
<laughs>
เราไม่พูดภาษา
ฉันเป็นเมีย
เดี๋ยวเราต้องมานั่งเป่ายิงฉุบกันก่อนนะว่าใครจะเป็นเมียใครจะเป็นผัววันนี้เธอลงสีอะไรฉันบ้างเนี่ย
<laughs> ก็จะเป็นโทน น้ำตาล นิดนิดครับเพื่อที่จะให้มันเข้ากับสีชุดด้วยประมาณนั้น
อ๋อสีชุดก็มีผล
ใช่
เสื้อผ้าที่ใส่มีผลการสวมใส่เสื้อผ้านี่มีผลกับการแต่งหน้าและก็ทำผมด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่รวมกันแล้วเนี่ยเกิดความสมดุลนะถือว่าใช้ได้
จ้ะ ใช่แต่ไม่ใช่ว่าใส่ชุดสีม่วงแล้วตาต้องสีม่วงปากสีม่วงไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้เข้าใจกันใหม่ม่วง
นอกเหนือจากสีน้ำตาลเธอทาสีอะไรได้อีก
ได้ทุกสีนะถ้าจะว่าไป
สีเสียวสีสดสีสาดสีโอ
สีแหบ
้ แต่งหน้าเสร็จนะฉันจะให้ตากล้องมองแล้วตากล้องยืนแล้วบอกอุ้ยตายแล้วน่ารักมากวิ่งเข้ามาหาฉันที่เธอผ่านโป
<laughs>
การแต่งหน้าเนาะในความรู้สึกฉันนะทำยังไงก็ได้ให้เป็นธรรมชาติตัวเราสิ่งเดียวเลยเขาเรียกว่าความสมดุลกับหลักของธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญบางคนบอกว่าแต่งสีแดงแล้วจะเฮงบางคนแต่งสีทองแล้วจะเฮงสีเนี่ยมันผสมผสานกันได้หมดแต่การที่จะปรับรวมกันเนี่ยให้มันได้ความสมดุลของหน้าเนี่ยแล้วมันเกิดพลังงานเนี่ยมันยากฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามันสมดุลและมันเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม อืม
นะมีหลายคนเนี่ยอยากจะเป็นช่างแต่งหน้ามากเลยนะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดการแต่งหน้าเนี่ยก็จะต้องรู้เรื่องของโงเ่เฮงรู้เรื่องของการปรับสมดุลของธาตุสี
ใช่
นะครับเหมือนเราแต่งหน้าที่บ้านเองก็เหมือนกันนะครับเฉดสีก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเพราะแต่ละวันเนี่ยสีมันมีสีอุปถัมภ์ในแต่ละวันด้วยแล้วมันก็มีสีประจำวันประจำตัวของตัวเราด้วย
ใช่
ฉะนั้นสีเนี่ยก็มีเป็นพลังงานอย่างหนึ่งในการที่ช่วยส่งเสริมงานสำเร็จส่งเสริมความรักส่งเสริมธุรกิจที่เราไปดำเนินหรือการเจรจาก็มีผลความสำคัญมากเลยสำคัญที่สุดในการแต่งหน้าเลยอันดับแรกคือคิ้ว
ใช่ อืม
คิ้วดีคิ้วโก่งคิ้วสวยคิ้วมั่นคงนะและสีคิ้วก็ไม่ใช่ว่าดำตั้งแต่หัวคิ้วยันปลายคิ้วเลย่
จ้ะ ใช
ใช่ไหมมันก็ต้องเล่นเฉดสีไปเพื่อเกิดความสมดุลเพราะเวลาเราหันหน้าซ้ายหันหน้าขวาเนี่ยสีที่อยู่บนหน้าเราเนี่ยมันจะเป็นช่วยตัวช่วยพลังงานอย่างหนึ่งทำให้เกิดรู้สึกว่าโอ้
อืม
you น่ารักนะโอ้ you โอเค
อ่ะ
you ดีนะโอ้ you แบบว่าหน้ามองหาหน้าคุยหน้าทักทายหน้าตอบโจทย์
อ่า อืม
แต่ถ้านิสัยแย่ๆก็ไม่ใช่นะอันนี้อีกเรื่องต้องแยกนิสัยกับหน้าตานะคะการแต่งหน้ากับสันดานที่คนละอย่างนะฮะอันนี้สำคัญ
ใช่ <laughs> สมัยก่อนตอนเรียนแต่งหน้าใหม่ๆ
เป็นยังไงแล้วสิฉันอยากรู้
อ่า ด้วยความที่ว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันจะมีแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพอเราไปเรียนอาจารย์เป็นซินแสคนจีนเลยนะช่วงหน้าผากกับระหว่างคิ้วเนี่ยมันเป็นจุดแบบว่ารับเงินอาจารย์บอกว่าควรจะเขียนคิ้วเนี่ยให้ห่างกันประมาณ2 นิ้ว
โธ่
ไม่ไม่ไม่
คิ้วไม่ขึ้นไปอยู่
ไม่สองนิ้วหมายถึงอย่างนี้โทษนะครับสองนิ้วคืออย่างนี้
อ๋อ เอาสองนิ้วอย่างนี้เนี่ยเอาให้ถูกต้อง
ก็คือ ไม่ควรจะแบบว่าเอามาชนมาปิดกั้นมากที่ตอนฟังนะคือฟังแต่หูเพราะว่าตาก็แอบเล่นโทรศัพท์อยู่ฉันก็ส่องคิ้วอย่างนี้เลยจ้า
ไป
<laughs> คิ้วห่างกันอย่างนี้เลยจ้าพอเขียนเสร็จปุ๊บห่างปุ๊บก็ทับหูไปเลย
เลิศนะคิ้วอายุยืน
เดี๋ยวขออนุญาตทาปาก สารแหน่ไม่ให้เมม <laughs> สารแหน่รู้ดีกว่าช้างอีกโอ้โห
แล้วทำไมไม่บอกกูตั้งแต่แรก โอ้ย กลับมาแล้วความสวยไม่รอใครนะคะสวยมากไหมเอ่ยสวยไหมฮะนะฮะเขาบอกว่าความสวยเนี่ยหรือการแต่งหน้าเนี่ยถ้าเราแต่งให้มันสมดุลแล้วแต่งให้มันเข้ากับเราเนี่ยมันคือโหงวเฮ้งอย่างหนึ่งเลยนะครับที่จะช่วยเราเนี่ยในการเจรจางานหรือความมั่นใจนะครับหรือนำพาสิ่งต่างๆที่ดีนะครับเข้ามาหาเรานะครับอย่างน้อยก็เป็นความเชื่อมั่นทุกคนอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาฝากกันต่อนะจ๊ะบ๊ายบาย